สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BABA BANK กันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ ทุกคนก็วันนี้คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่กำลังจะเอาเจ้ากาก้าเนี่ยไปตรวจเพศนะครับกำลังจะตรวจเพศว่าเออเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาขอพูดของเรื่องการตรวจเพศละกันเนาะมาแนะนำวิธีการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขั้นตอนการทำอะไรอย่างเงี้ยว่าเออทำอะไรยังไงนะครับ ขั้นตอนการตรวจเพศอ่ะยังไงวันนี้พี่ก็จะมาบอกวิธีคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็วิธีการตรวจเพศของนกเนี่ยก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้สะดวกเดินทางไปตรวจเองเงี้ยก็สามารถแบบส่งตัวอย่างขนหรือว่าเลือดเงี้ยก็ส่งไปตรวจได้นะก็วิธีการตรวจเพศของนกเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีหลักๆนะครับ ก็คือหนึ่งการเก็บตัวอย่างจากขนนะครับ แล้วก็สองคือการเจาะเลือดนะครับสำหรับวิธีการดึงขนนะครับ ก็เป็นวิธีที่พี่เลือกใช้นะครับ ก็อุปกรณ์มีไม่เยอะเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเราก็ต้องมีถุงซิปล็อกแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับเก็บตัวอย่างขนนกใช่ไหมแล้วก็จะมีปากกาเขียนปากกาเอ่อปากกาเขียนซีดีอะครับที่ลบลบไม่ออกนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ซองสำหรับใส่ตัวอย่างนี้เพื่อที่จะส่งไปรษณีย์ไปหรือส่งแฟลชส่งเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยไปนะครับ วิธีการเก็บตัวอย่างจากขนก็คือเราจะดึงขนตรงบริเวณหน้าอกก็ได้หรือหน้าท้องก็ได้หรือว่าบริเวณตรงก้นก็ได้นะครับ ก็ให้ดึงติดรากขนมาประมาณ สามถึงหก เส้นนะครับ ให้เห็นรากขนที่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปตัวอย่างไว้ให้ด้านนี้นะครับ ว่าเห็นรากขนที่ชัดเจนเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดรากขนมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การตรวจเนี่ยคลาดเคลื่อนหรือว่าตรวจไม่สามารถที่จะตรวจได้นะครับ เมื่อเราดึงมาได้แล้วนะครับ จริงๆนกจะยังไม่ทันเจ็บหรอกตอนแรกพี่ก็กลัวไม่กล้าตรวจเลยนะ พี่ก็กลัวแบบเออนกจะเจ็บหรือเปล่ามันจะแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะนกยังไม่ทันรู้เรื่องเลยพี่ดึงปุ๊บก็คือแบบนางนางยังไม่รู้สึกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พยายามดึงให้ได้ภายในแบบไม่กี่ครั้งนะเพราะตอนหลังๆเขาจะไม่ยอมให้เราดึงแล้วเหมือนเขาเริ่มระแวงอะไรเงี้ยอันนี้สมมติว่าเป็นขนที่อันนี้สมมติว่าเป็นขนที่พี่ดึงได้นะจริงๆอันนี้มันเป็นขนที่มันร่วงเองผลัดขนแล้วมันร่วงเองนะครับพี่ไม่ได้ดึงออกมานะนี่สมมติเราห้ามจับโดนบริเวณรากขนอย่างนี้นะครับก็ใส่เข้าไปสมมตินะ นี่แล้วเราก็ปิดซิปล็อกให้เรียบร้อยปิดซิปแบบนี้เลย ปิดซิปล็อกให้เรียบร้อยสมมติว่าอันนี้เป็นขนที่แบบมีจำนวนหลายเส้นนะครับก็อย่างนี้แล้วเราก็เขียนชื่อน้องเขียนชื่อสายพันธุ์แล้วก็รหัสห่วงขานะครับแล้วก็ใส่ซองแบบนี้เลยนะครับใส่ซองแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับ วิธีที่หนึ่งเป็นไงง่ายไหมส่วนวิธีที่สองก็จะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นนะครับ วิธีที่สองเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดจากในโทรศัพท์นะ วิธีที่สองเป็นการเก็บตัวอย่างโดยการเจาะเลือดนะครับ โดยจะสามารถเจาะได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า วันขึ้นไปนะครับ ก็วิธีการทำก็คือล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้งนะครับ ด้วยผ้าที่สะอาด แล้วก็เตรียมถุงพลาสติกซิปล็อกเหมือนเดิม เป็นถุงใบใหม่ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง ตัวอย่างนะครับ เช่นนก หนึ่ง ตัวก็มีถุง หนึ่ง ถุงนะครับ ตรวจ ห้า ตัวก็มี ห้า ถุงนะครับ แล้วก็จะใช้เข็มประมาณเบอร์ ยี่สิบสี่ ถึงเบอร์ ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง อันต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ เข็ม หนึ่ง อันต่อ หนึ่ง นก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ ใช้กระดาษ เอ สี่ ตัดเป็นขนาดชิ้นประมาณ ศูนย์จุดห้า คูณ สอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เขียนรายละเอียดบนถุงให้เรียบร้อยด้วยปากกาเคมีหรือปากกาที่ใช้เขียนสำหรับเขียนซีดีที่ลบไม่ออกนะครับ โดยเขียนชื่อสายพันธุ์นก เขียนรหัสห่วงขานะครับ แล้วก็เป็นชื่อนกตำหนิของนกนะครับ แล้วก็สามก็คือเจาะเลือดบริเวณโคนนิ้วของนก นิ้วนกจะเป็นอย่างนี้ให้เจาะบริเวณโคนนิ้วนะครับ แล้วก็ใช้กระดาษ เอ สี่ ที่เตรียมไว้เนี่ยซับเลือดนกประมาณ สองถึงสาม หยดนะครับ รอให้แห้งและนำใส่ถุงพลาสติกซิปล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมส่งได้เลยครับ ขั้นตอนเหมือนกันเลยส่งไปรษณีย์หรือส่งเคอรี่ส่งแฟลชอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ Facebook ลงไปในนี้ด้วยนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขาจะแจ้งผลผ่าน Facebook มาก่อน แล้วก็จะส่งใบมาให้ที่หลังนะครับ ก็จะรู้ผลประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่ทางแลบได้รับตัวอย่างไปแล้วนะครับ ค่าตรวจอยู่ที่ตัวละ สองร้อย บาทเท่านั้นเองทุกคน ค่าตรวจอยู่ที่ตัวละ สองร้อย บาท บวกค่า อี เอ็ม เอส อีก ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่ว่าน้องๆจะตรวจ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัว ห้า ตัวนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับใครที่แบบไม่สะดวกพานกไปตรวจก็สามารถส่งตัวอย่างไปให้เขาตรวจได้นะครับ ก็ร้านที่พี่เลือกตรวจจะเป็นชื่อว่า Pet Corner นะครับ ชื่อว่า Pet Corner นะครับ แป๊บเดียวนะครับ น้องๆ รอไม่นานก็ทราบผลแล้วว่าเออนกของเราเป็นเพศอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไปลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ พี่ก็จะแกะดูใบเลยว่าเจ้ากาก้าเนี่ยเป็นเพศอะไรยังไงก็ทุกคนมาช่วยพี่ลุ้นด้วยนะครับ ว่าน้องเป็นเพศอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ก็จะมาบอกวิธีการตรวจเพศนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีหลักก็คือดึงขนแล้วก็เจาะเลือดนะครับ ก็ยังไงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทำหรือใครที่กังวลอะไรเงี้ยก็ลองทำดูนะครับ ไม่ได้ยากมากนะ จริงๆ ตอนแรกพี่ก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าเออก็ต้องทำในเมื่อก็อยากรู้ อยากรู้เหมือนกันว่าน้องเป็นเพศอะไรจะได้หาคู่อะไรเงี้ยให้เขาถูกนะครับ ก็ไงสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเห็นว่ามีสาระหรือมีประโยชน์อะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่อง BABA BANK ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเรามาลุ้นเพศกันนะว่ากาก้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงผู้ชายลูก จุ๊บกัน
จุ๊บกัน จุ๊บกัน